Hi ฝั่งนี้มัน สว่างกว่า ตั้งกล้องตรงนี้มันสว่างกว่า อันนี้ก็จะ ชวนพี่ติ๊กชีโร่ <coughs> ร้องไม่ค่อยได้เหมือนกันแหละ MV เมื่อวานดูร้องไป ลองร้องไปอยู่ MV มีตัวคิงคองนะ <laughs> ถ้า MV มีตัวคิงคองนี่เมื่อก่อนเนี่ย ไอแฟนคนแรก ไอแฟน ที่มีลูกด้วยกันอะ ชื่ออีก๊อฟก๊อฟเป็นมันนั่นมันโดนล้อเป็นคิงคองสงสัยเพื่อนๆคงจะล้อเป็นคิงคอง <laughs> เป็นตัวคิงคองอะไร เออ เหมือนว่าจะมี เสื้อกันหนาวตัวคิงคองเปล่าจำไม่ได้ ชื่ออะไรนะเพลงชื่อรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง พี่ติ๊กชีโร่นี่ก็ดังนะ ดัง เป็นอะไรที่ดังแล้วก็ มีชื่อเสียงมากเลยแหละ แล้วก็คือเวลาที่เขาได้ค่าตอบแทนอะ ก็ไม่รู้รวยไปถึงไหนแล้วแหละ แต่หลังๆก็ไม่ได้ข่าวเลยนะ การที่คนรวยนะ คืออันนี้เอาชีวิตตัวเองนะ คือการที่คนรวย รวยมาระดับหนึ่งฐานะขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วอะ แต่ถ้ามีเหตุการณ์ที่ทำให้ จนลง จนลงเจอเหตุการณ์ประเภทถ้าของตัวเองก็คือว่า โดน ยึด หลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่า เงินไม่พอใช้นั่นแหละเงินไม่พอใช้ไม่พอใช้ในการที่ คืนหนี้สินไปอย่างเงี้ย คือ บางทีแบบถ้าเกิดไปถึงจุดที่บางคนถึงเคยสมมตินะบางคนจุดอยู่ที่ว่าบ้านหลัง น่าเคยพูดนะประมาณล้มละลายล้มมาลายนั่นแหละค่ะ นะ จุดที่สูงสุดจุดที่สบาย แม้กระทั่งห้องน้ำ ยังมี เครื่องทำน้ำอุ่น แต่สักวันหนึ่งเธอ มาแบบว่า จะต้องไปอยู่ ในตามป่าเขาที่ไฟก็เข้าไม่ถึงน้ำก็เข้าไม่ถึง ตาย ยังไงเนี่ย แต่ที่เข้ามาเนี่ยก็คือว่าลำบากกว่าเดิมก็ จริงจริงที่ปัจจุบันเนี่ยคือตันก็ ลำบากกว่าเดิมจริง บ้านช่องไม่ได้กว้างขวางอะไรกว่าเดิมจริง หลายสิ่งหลายอย่างที่ มันไม่เหมือนเดิม มันไม่สะดวกสบายเหมือนเดิมอ่ะ มันจริง แต่ก็คือว่า มันก็จำต้องอยู่ให้ได้ จำต้องรับให้ได้ แล้วก็ พยายามหลีกเลี่ยงที่ความเศร้าที่จะ ในอดีตที่ผ่านมา โอเค ก็ ลองไปคิดดูนะว่าการที่ตันพูดออกไปนี่มันเป็น จากหลายๆ แล้วก็หลายๆความคิดของหลายๆครอบครัวหลายๆ หลายคนเขาคิดกันยังไง เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นความเป็นจริงข้อเท็จจริงจริงๆไหม นะ
ใหม่ Nivea Premium Fragrance สูตรวิตซี 10 เท่า วงแขนดูกระจ่างใส เพิ่มเสน่ห์ด้วยกลิ่นหอมพรีเมียมหอมติดทน 48 ชั่วโมง
นีเวียเนี่ยเหมือนว่าเมื่อก่อนจะแพ้นีเวียนะ โอ๊ย
หอม
ใต้จักร แล้ขาวจริงปะล่ะเนี่ย
Nivea Premium Fragrance กลิ่น sweet เฉพาะที่โลตัส
อยากให้
โห ไอศครีมเนื้อไลโมจินมหมี
ใต้
ใครชอบกินไอติมนมหมีจงปรบมือพลัน
จักรแล้ เนียน
ใครติดใจไอติมนมหมีจงส่งเสียงพลัน
เนียนขาวไม่ดำ
อร่อย
โอ้ไอติมมีไอติมที่มันไม่หวานมากมีนะ มี
นี่มันพี่หมีในตำนาน
ต้องดูด้วยว่ามันหวานมากไม่หวานมากอะหวานมากอ้วนแหละ
แกเป็นใคร
เบาหวานโรคเบาหวานก็ เอาไปซะ
มันเปลี่ยนไปแล้วนะต๊อก
ฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแรง สลากยังมีกินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง ร้านมันยังมีหมด รถยังมีวันล้าง แต่หากจะให้ล้างใจ หมดจนลืมเธอไปไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีใหม่ แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน จะเปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้โห รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้โห สียังมีเปลี่ยน เขียนยังมีวันลบ ละครยังมีวันจบ แต่หากจะจบใจนี้ไม่มีทาง ร้านยังมีวันปิด คิดยังมีหยุดคิด แต่หากจะให้คิดปิด ปิดไม่ให้คิดถึงไม่มีทาง เฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีใหม่ แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน จะเปลี่ยนยังไงทำไม รักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้โอ้รักเธออยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ ได้ยินไหม ว่ารักเธอมากแค่ไหน ได้ยินไหม เข้าใจไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อาฮะ อาฮะ อาฮะ
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ก็เราเคยคุยกันแล้วนี่ ทุกอย่าง มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อุตส่าห์ร้องให้เพราะเดี๋ยวอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ย เพื่ออะไรอะมีแต่เสียงดนตรีไม่มีเสียงคนร้องเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรคิดไม่ออก